สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมวิถีไทบ้านนะฮะวันนี้ทุกคนครับผมจะพาทุกคนมาดูแบบบ้านสวยๆนะครับแบบสไตล์โมเดิร์นนะครับสำหรับใครที่สนใจกำลังมองหาแบบบ้านอยู่นะครับคลิปนี้นะครับคืออีกไอเดียหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีงบน้อยงบอยากจะทำงบประหยัดประหยัดนะครับวันนี้จะพามาดูบ้านโมเดิร์นนะครับงบประมาณ ห้าแสน บาท ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับตอบโจทย์สำหรับใครที่สนใจอยากจะมีบ้านหลัง ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับซึ่งแล้วก็งบประมาณก็จะประหยัดด้วยนะครับก่อนที่ทุกคนจะไปดูนะครับช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปไปดู พื้นที่ใช้สอยนะครับของบ้านหลังนี้อยู่ที่ สี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับซึ่งมีหนึ่งห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวและก็หนึ่งห้องห้องโถงนะฮะล็อกนี้นะครับเสานี้มาเสานี้นะฮะก็อยู่ที่ สามจุดห้า เมตรจากนี้มานี่ก็ สามจุดห้า เมตรนะครับแล้วก็มีบันไดนะครับซึ่งมีอยู่ สาม ขั้น สี่ ขั้นไม่รวมห้องตรงขั้นนี้ตัวระเบียงก็จะมีราวจับเป็นแบบสแตนเลสนะครับดูแบบหรูหราขึ้นนะครับในส่วนของสแตนเลสนะครับทำให้บ้านแบบดูหรูนะครับดูทรงเข้ากับโมเดิร์นเลยนะครับนี่ แล้วก็เสาด้านหน้านะครับก็จะก่อด้วยอิฐตอนแรกเนี่ยจะเป็นเสาปูนนะครับซึ่งมันมีความผิดพลาดของช่างนะครับก็เลยช่างก็เลยแบบเอาตัวแผ่นอิฐตัวเนี้ยเป็นแบบเล็กๆเนี่ยมาประกบนะครับเป็นเสาเป็นสีนี้นะครับก็ตัดอีกแบบหนึ่งนะฮะพื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ด้านหน้าบ้านเนี้ยอยู่ที่ความลึกนะครับอยู่ที่สองเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรเข้าไปด้านในกันนะครับก็ประตูนะฮะก็จะเป็นอ่าประตูกระจกอลูมิเนียมนะครับข้างในก็จะมีโครงเหล็กนะครับเป็นมีลวดลายแล้วก็มีมุ้งลวดนะครับอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องโถงกันก่อนนะฮะว่าจะเป็น ลักษณะยังไงสวย มากน้อยเพียงไหนนะฮะ ซึ่งห้องโถงตรงนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะฮะเป็นบริเวณพื้นที่ใช้สอยในการ พักผ่อนในการดูแลดูทีวีอะไรต่างๆนะครับ ในส่วนของเพดานนะฮะก็จะ มี หลุมเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วมีลวดลายนะครับทั้งสี่มุมนะฮะก็จะสังเกตเห็นนะครับแล้วก็จะมีไฟนะครับอยู่ตรงมุมทุกทุกมุมนะครับของ เพดานนะครับฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็จะมีไฟโคมนะครับอยู่ตรงกลางอยู่หนึ่งจุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบ้าน บริเวณห้องโถงนะฮะ มาดูในส่วนของระบบไฟฟ้ากันบ้างนะฮะระบบไฟฟ้าที่บ้านนี้นะฮะก็คือจะฝังเข้าไปในกำแพงทั้งหมดเลยนะครับจะไม่มีการ ลอยเอาไว้นะครับแล้วก็จะมีปลั๊กก็คือฝังเข้าไปในกำแพงเช่นกันนะครับแล้วก็มีที่เปิดปิดของ กันเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับอาจจะมีพวกเด็กๆนะครับจะมาอันนี้เล่นนะฮะก็มีฝาปิดเปิดด้วยนะครับ สายไฟที่เข้าบ้านนะครับก็คือตรงนี้นะครับทางเจ้าของบ้านทำการฝังนะครับฝังดินนะครับลงเข้าไปนะครับจะไม่มีสายมีโยงเข้าไปในตัวบ้านให้แบบดูเหมือนอดูเกะกะนะครับดูแบบรกรุงรังนะครับอันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับสำหรับเหตุที่ จะลากสายไฟก็สามารถฝังได้นะครับแต่งบประมาณในส่วนของ สายไฟนะครับค่อนข้างที่จะแพงนะฮะตัวสายไฟที่ฝังเข้าไปในดินเนี่ย รู้สึกว่าเมตรละประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับอยู่ที่ราคานี้เลยค่อนข้างที่จะแพงกว่าที่สายสีน้ำเงินที่โยงเข้าไปตามบ้านโดยปกติคือชาวบ้านก็จะใช้แบบนี้แหละนะครับก็แต่คือมันก็จะดูแบบไม่ค่อยสวยนะครับดูรกรุงรังเนาะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องนอนกันบ้างนะฮะห้องนอนก็ ประมาณนี้นะครับห้องนอนก็ จัดตกแต่งก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะมีอยู่หน้าต่างอยู่ จุดหนึ่งนะครับแล้วก็มีตรงเพดานนะครับก็เป็นลวดลายประมาณนี้นะครับลวดลายเรียบๆ แล้วมาดูในโซนของห้องครัวกับห้องน้ำกันนะฮะก็จะมีทางเดินนะครับความกว้างตรงนี้อยู่ที่ประมาณแปดสิบเซนนะครับก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ พอเดินเข้ามานะครับขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะ เป็นปูนเปลือยนะครับเป็นสไตล์ loft นะฮะ ก็มี ในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะฮะอันนี้ทางช่างนะครับได้ติดตั้งให้ฟรีนะฮะก็คือน่าจะเป็นของแถมนะแล้วก็ มีในส่วนของ กระจกนะครับมีกระจกให้ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่เก็บของอยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถเก็บของได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของห้องน้ำแล้วก็ประตูก็เป็นประตูธรรมดานะฮะ ประมาณนี้ พอเดินทะลุเข้ามานะครับก็จะมีในส่วนของห้องครัวนะครับห้องครัวตรงนี้นะครับก็คือทางเจ้าของบ้านเนี่ยคือตอนแรกที่คุยกับช่างเนี่ยก็คือห้องครัวจะอยู่ตรงนี้นะครับจะมีซิงค์ขึ้นมานะครับบริเวณตรงนี้แต่พอทำพอทำจะเสร็จแล้วเนี่ยทางเจ้าของบ้านนะครับเปลี่ยนใจนะครับ ไม่ต้องทำซิงค์นะครับคือบริเวณตรงนี้ทางเจ้าของบ้านก็กะว่าจะเป็นในที่ วางโต๊ะกินข้าวนะครับส่วนห้องครัวจริงๆนะฮะทางเจ้าของบ้านจะทำไว้ด้านนอก นี่ฮะ เจ้าของบ้านจะทำด้านนอกนะฮะต่อยื่นออกไปนะครับเพราะว่า ทาง เจ้าของบ้านรู้สึกว่ามันแคบเกินไป ก็เลยทำการเปลี่ยนใจนะครับไม่ต้องทำซิงค์ทำอะไรก็ แนว ก็ปล่อยให้โล่งๆประมาณนี้นะครับหน้าต่างตรงนี้ค่อนข้างที่จะทำใหญ่เลยนะครับเป็นหน้าต่างที่เปิดออกด้านข้างนะครับนี่ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าห้องครัวเนี่ยต้องการที่จะลมให้ถ่ายเท ให้สะดวกนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบไม่อับเรื่องของกลิ่นเรื่องของอะไรต่างๆนะฮะต้องเป็นหน้าต่างที่ค่อนข้างที่ใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีกรงนะครับกรงเหล็กนะครับทุกบานนะครับเป็นกรงเหล็กทุกบานเลยนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยขึ้นมา มาดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรในการ กันแดดกันอะไรนะครับเพราะว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยจะทำบ้านแบบคือคือพยายามทำให้ตัวที่แบบนกจะมาอยู่นะหรือนกมาเกาะเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับจะไม่มีพวกอ่าอย่างเช่นประมาณนี้นะครับ บางบ้านก็จะมียื่นออกมาค่อนข้างที่จะยาวมากๆนะครับนกก็สามารถที่จะเกาะได้แล้วก็เขาอาจจะทำรังหรือว่าอยู่หรือขี้เอาไว้เนี่ยก็จะทำให้บ้านของเราเนี่ยคือเหม็นแล้วก็มันสกปรกนะฮะเลยทางเจ้าของบ้านจะไม่มี อะไรกั้นหรือมีอะไรที่สามารถเกาะได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ มาดูโดยรวมของตัวบ้านหลังนี้กันบ้างนะฮะสำหรับการสร้างด้วยงบประมาณ ห้าแสน บาทไปผ่านไปผ่านมานะครับก็ต้องมองนะครับเพราะว่ามันมีเอกลักษณ์ของเรื่องของ กระทัดรัดและก็ดูสะดุดตาของคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับได้อย่างดีมาก และบ้านหลังนี้นะครับก็ยังขาดในส่วนของเรื่องอที่จอดรถนะครับนี่ก็จะทางเจ้าของบ้านก็จะวางแผนว่าจะต้องต่อเติมในส่วนของโรงจอดรถอีกนะครับถ้าเกิดมีโรงจอดรถขึ้นมานะครับก็ราคาก็จะจะอัพขึ้นไปอีกนะครับในส่วนก็อาจจะน่าอยู่ประมาณสักเกือบเกือบแสนหนึ่งนะครับในการสร้างโรงรถแล้วก็ต่อเติมไปด้านหลังมีห้องน้ำมีห้องครัวอีก อีกอีกตัวหนึ่งอีกหลังหนึ่งเลยนะครับแต่ติดกับตัวบ้านนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันเดี๋ยวไงผมจะทำการอัปเดตนะครับและรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับในกับบ้านหลังนี้นะครับ มาพูดถึงในส่วนของการทำบ้านกันบ้างนะครับสำหรับใครที่กำลังจะทำบ้านนะครับก็มีอยู่สองแบบด้วยกันที่สามารถทำได้ก็คือหนึ่งเราสามารถจ้างช่างก็คือแบบสำเร็จรูปเลยก็คือเราจ้างช่างแบบราคาแบบ ขึ้นอยู่ว่าเราคุยกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเราจ้างขาดเลยนะครับ หรือว่าสองนะครับเราควบคุมการการผลิตการซื้ออะไรวัสดุต่างๆนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของงบประมาณนะฮะงบประมาณเราสามารถควบคุมได้ และมีข้อดีอย่างหนึ่งคือตอนที่เราไปซื้อวัสดุอย่างเช่น กระเบื้องนะฮะบางทีมันมีหลายเกรดหลายราคา ถ้าสมมติเราเอาเกรดดีมาปุ๊บเนี่ยราคาสูงเราก็สามารถที่จะไปลด เรื่องของเกรดเรื่องของราคาตรงนั้นได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของการที่เราสร้างบ้านเองนะครับอะไรแต่แต่เราก็ต้องมีความรู้เรื่องของ การสร้างบ้านบ้างนะครับ แล้วก็เราก็คงจะต้องเหนื่อยขึ้นนะครับสำหรับการที่จะเราควบคุมการสร้างเอง และในส่วนของการจ้างสร้างทั้งหมดนั้นนะฮะเรานะครับสามารถควบคุมได้เช่นกันโดยการติดตามนะครับเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของเกรดเรื่องของอคุณภาพของวัสดุที่ทางช่างเนี่ยได้ทำการจัดให้เรานะฮะเราก็พยายามที่จะดูพยายามที่จะติดตามนะครับเรื่อยๆนะครับในการสร้างแต่ละวันแต่ละวันบ้านหลังนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับสำหรับใครที่มองว่าราคา ห้าแสน บาทเนี่ยได้ประมาณนี้เป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เกี่ยวกับ การสร้างบ้านในการจ้างนะครับสำเร็จรูปเลย